เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Trading Legend รวยรวยวันนี้นะครับผมก็จะมากดตัวบัตรเสี่ยวเออร์ให้ดูกันนะว่าถ้าเกิดว่าผมกดบัตรเสี่ยวเออร์ประมาณ600กว่าคนเนี่ยนะครับผมจ้างเสี่ยวเออร์ประมาณ600กว่าคนเนี่ยค่าขยันผมจะเพิ่มประมาณไหนนะเพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยพิมพ์มาบอกว่าของผมเนี่ยค่าขยันขึ้นไวนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะไวจริงไหมนะครับตอนนี้เนี่ยค่าขยันของผมเนี่ยอยู่ที่141นะครับผมแล้วก็เรามาดูกิจการของผมกันดีกว่า นะกิจการของผมเนี่ยก็จะมี ประมาณนี้นะครับโรงหมอเวล6นะครับผมโต๊ะเล่านิทาน4ร้านเครื่องเทศ4นะครับข้าวสาร4แล้วก็จำนำ4โรงเหล้า4นะครับโรงเตี๊ยม4สถานที่พักสถานีพักอะไรสักอย่างเนี่ย4นะครับผม โรงเสี่ยงทายเวล7นะหอนางโลมเวล6ร้านซาลาเปา6ร้านตัดเสื้อนะครับเวล7แล้วก็มีโต๊ะดูดวงนะครับผมเลเวล4ซึ่ง โรงรถม้าเนี่ยยังไปไม่ถึงนะครับผมเพราะว่ามันด่านที่ 1043 นะเพราะว่าด่านของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ800กว่านะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวขอเข้ามาเช็คดูก่อนนะครับ820นะครับผมก็ ประมาณนี้นะ คือมีกิจการประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะใช้บัตรนี่ นะครับผมนี่สามสีเลยนะก็คือจะเป็นบัตร ทองนะครับผมมี6ใบนะ1ใบเนี่ยจะสุ่มจ้างเสี่ยวเออร์5คนนะครับผมให้กับกิจการ1แห่งก็จะคิดเป็นประมาณ กี่คนเนี่ย30คนนะครับผม30คนนะแล้วก็อันนี้นะครับผม1ใบจ้างได้3คนนะครับผมสุ่มกิจการนะก็มี53ใบก็159คนนะครับผมแล้วก็อันนี้นี่1ใบ1คนสุ่ม1ที่นะครับผม420ใบก็ รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ600คนนะครับผมประมาณ600คนก็โอเคแล้วแหละคิดว่าน่าจะเห็นภาพกันมากขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่า ทีนี้ตอนนี้มีค่าขยันอยู่ที่141นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าใช้หมดเนี่ย600กว่าคนเนี่ย600นิดๆเนี่ยจะได้ค่าขยันเท่าไหร่นะผมเริ่มจากที่บัตรทองกันแล้วกัน อันนี้30คนนะปึ้ง ก็อันนี้ก็ประมาณ 28K นะครับผม30คนนะ มาดูของ53ใบ53ใบนะปึ๊บ159คน นะผมก็จะเพิ่มมา 200,000 นะ 200,000 ทีนี้มา420คน นะครับผมซูมไป ปื๊ด507,000 579K นะครับผมก็ได้เพิ่มขึ้นมาโดยประมาณนะโดยประมาณเนี่ย เกือบ 1M นะครับผมเกือบ 1M เนี่ยเห็นไหมก็ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติเนี่ยแล้วไอ้บัตรไม่ใช่ดิไอ้บัตร เสี่ยวเอ้อเนี่ยผมหาไม่ยากอยู่แล้วนะครับผมซึ่งกิจการ ไอ้พวกบัตรเสี่ยวเอ้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีสมาคมที่ active สักหน่อยเนี่ยนะครับผมเนี่ยมาตรงอาชีพเสริมเนี่ยมันก็จะได้พวกบัตรพวกนี้เยอะนะครับผมเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ได้มาอีก5ใบนะครับผมถ้าเกิดว่าบริหารครบนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสรุปได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราจ้าง เสี่ยวเอ้อไปเรื่อยๆเนี่ยค่าขยันเราก็จะเพิ่มขึ้นเองนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิป สั้นๆนะสำหรับใครที่สงสัยว่า ทำไมผมค่าขยันขึ้นไวนะครับจริงๆก็คือเนี่ยครับเอา บัตรเสี่ยวเอ้อเนี่ยใช้มาทำกิจกรรมต่างๆนะครับหรือไม่ก็ส่งบุตรแต่งงานนี่เดี๋ยวผมจะพาดูบุตรด้วยนะนี่ นะครับผม เนี่ยตอนนี้เนี่ยภรรยาผมระดับถึงขั้นที่บุตรเนี่ยค่าขยันถึง 100,000 แล้ว 100,000 กว่าๆแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะก็1คนมานี่ก็ได้ 100,000 100,000 แล้วเห็นไหมอันนี้ 1 2 3 4 4 คนเนี่ยสมมติ4คนเนี่ยเห็นไหมครับ4คนนี้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 500,000 กว่าๆแล้วนะครับผมได้ค่าขยันตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็เผื่อใครอาจจะสงสัยในส่วนนี้นะครับผมก็ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอยากให้แบบว่า test อะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวจะลอง test ให้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you นะครับสวัสดีครับผม